สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ เอฟ ซี นะครับเบิร์ดสู่ทุกคนครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องพอไปสู่ทุกคนเข้าสู่ช่องเบารถไถซิ่งนะครับ เอาคลิปนี้ยังอยู่กับเจ้าปานเจริญการช่างนะครับสองพันสิบเก้า ดันเขาเมบเมบยืนยืนครับ อุ้ย เอาปากเดียวไม่หมดซะแล้ว อู้ เสียงเทอร์โบหวานหวาน เอาเล็มคะนาให้ครับเล็มคะนาให้จักหน่อย โอ้พี่แกมีหวานใจครับ หวานใจมานำครับพี่น้อง แดดกระบ่ฮ้อนเมื่อยกระบ่เมื่อย โอ้อายแล้วใจดีครับเก็บขอบให้ไปเลย อ่ะโค้งมาบ้านในวัน นั่นแล้วมา วันบอกได้ ไม่ใหญ่ครับแต่ยาว ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาเลยครับท่านผู้ชม เอา ฝนก็สิหีดลงมาเหรอ ออกเด้อยายเด้อ เอา มาเลยครับ กรุ๊บ เอาไปแบบนิ่มๆครับเรื่อยๆ เขาดีของเพิ่นอยู่นะครับ ย่างนั่นก็แท้ว่าได้ย่านเหยียบต่อ ตอนนี้เป็นเขาดอครับพี่น้องเขาดอ ภาษาบ้านผมเอิ้นเขาดอเด้ ภาษาบ้านอื่นจักไม่เอิ้นเขายัง บ่จักก็โหลด เครื่องน่าจะเป็นเครื่อง เจ ไฟ ครับ เจ โอ แปด สี่ เจ ไฟ เบิ่งจาก ปั๊ม เสื้อเพิ่งแล้วนะครับ เอาให้ใหญ่ครับให้ใหญ่ให้นี่ โอ้ ตกโศก เพิ่นเกี่ยวอะไรจักบาทครับเพื่อนแถวนี้
แล้วกันเป็น บอกเคยเกี่ยวปี
อ๋อ หมอแววก็เคยเกี่ยวคูปีซ้ำไหนกับซ้ำเก่าไปเลย
เขาบอกว่าอะไรละห้า
เฉลี่ยอยู่มันก็สิอยู่ขาวๆเก่านี่บ่ครับไร่ละประมาณห้าร้อยคือเก่านี่เนาะ
เขามาแรกๆมันคิดเป็นไรอยู่ว่าไปว่ามาปีเขาบ่มาเขายังบ่คือกัน
โอ้เขาก็เลยเมาเมากับเมาเลย
เขาได้ว่าปวดนะ ไปกินเป็นไร
ขาประจำเลยที่สัน
แม่นพวกเขาเขาก็จักว่าเป็นจังไดเขาก็ถูกกระตุก
อ๋อ
เขาบ่ได้มาเกี่ยว
บัวครับผมทำอะไรคือ รถเกี่ยวผมอยู่พูนบัลละเว่พุ่นครับ
รถหยังรถไง
รถร้อยห้าครับ รถคูโบต้า
รถผู้ประกาศเกี่ยวไรเท่าไหร่
เมียน หกร้อยมาทางผีแต่ว่าอยู่บ้านหกร้อยห้าสิบ
ไม่เกี่ยวกันเหรอ
อยู่บ้านบ่ทันเกี่ยวครับ
สั่งไปแล้วไหน
เกี่ยวแพงก็ได้เก็บให้พร้อมเด้เพื่ออยู่เพิ่นก็ได้
ฮะ
เกี่ยวแพงก็ได้เก็บข้างกันแท้ให้พร้อมเด้
บอก
แม่น นำเก็บให้เบิดเขาล่มที่มันเป็นมันเป็นหาย ลูกน้องตาสวดออกพุ่นแล้ว
มันลมผ่าใส่คันแท้แล้วก็
แม่นก็
เกี่ยวเด้
อันนั้นก็พวกมานำรถแล้วจัดการให้
ก็
ซุ่มทั้งพุ่น
เกี่ยวน้ำคน
แม่น มันแล้วแต่โซนบ่จักผมว่า
ต้นแรกๆก็หลายปี ไปสิบกว่าปีแล้วเป็นพวกพวกมาจาก
ไปหาขั้นพุ่นบ่เฮา แล้วอีกนาทีหนึ่ง
ยังคนไทยไทย
ถ่ายไปลง YouTube ครับ
ลงยูทูบ ทานของเขาเหรอ
ผ่านเหรอครับ
โอ้ วันนี้ได้ยังไง
มันมันแล้วแต่ยอดวิวมันครับ ก็ไปเรื่อยๆ
แต่ก็ได้อยู่
แม่น
ยูทูบ เอาแล้วพวกเที่ยวเลย
YouTube นำ พวกเลี้ยวมัน แต่ว่าเขาก็เฮ็ดเป็นเพจนำครับ เพจในอันนั้น Facebook นำคือกัน
เรื่องก็ว่ากัน
แต่ว่าเลี้ยวนี่โอ้บ่ทันจักครับแต่ว่าอยู่บ้านก็จังเล่นหลายแฮงสวัสดีนำคันหัวก็มี
เออ
แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันได้จั่งใด แต่ว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ทันผ่านเดะล่ะ
ไม่ได้ทานจังไหนเป็นเดือน
เป็นเดือนครับมันก็เข้าเป็นเดือนคือจั่งเงินเดือน
โอ้ได้เดือนเท่าไหร่
เดือนแล้วแต่เริ่มแต่ สามพัน สี่พัน ห้าพัน แปดพัน หมื่นกว่า สองหมื่นก็แล้วแต่เราดูไปถ่าย
โอ้ ตามที่เขาติดตามมันอะไรเหรอ
แม่นครับได้คนติดตามขึ้นเรื่อยๆครับ
ก็
ไว้จะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดติดตามกันเลยกดแชร์คือเก่านะครับสำหรับคลิปนี้กาลาวิลาน้องไปสำนีสักก่อนนะครับผมกับเจ้าปานเจริญการช่างนะครับสองพันสิบเก้านี่ครับ สวัสดีครับ